สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Divergence มือใหม่ต้องรู้ Divergence คือทิศทางของราคากับ Indicator ทางเทคนิค ราคาสินทรัพย์เคลื่อนไหวไปในทางหนึ่ง ในขณะที่ Indicator ชี้ไปในอีกทางหนึ่ง ซึ่งสามารถบ่งบอกถึงศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงทิศทางของราคาตามการวิเคราะห์ทางเทคนิค Divergence เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อราคาของสินทรัพย์ต่างๆ เช่น หุ้น ทองคำ น้ำมัน และไม่จำกัดเพียงแค่ในตลาด Forex เคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกับ indicator ทางเทคนิค เช่น Oscillator ของโมเมนตัม หรือตัวบ่งชี้ความแข็งแรงสัมพันธ์ในการซื้อขาย Forex การพบเห็น Divergence มักถูกตีความเป็นสัญญาณของความแข็งแรงของราคาปัจจุบัน ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของทิศทางราคาที่อาจจะเกิดขึ้น เครื่องมือในการตรวจจับ Divergence 1. RSI หรือ Relative Strength Index RSI เป็น Indicator Oscillator ที่นิยมใช้ในการค้นหาสัญญาณ Divergence ในตลาด Forex และสามารถใช้งานฟรีผ่านโปรแกรม เช่น MetaTrader 4 และ MetaTrader 5 เป็นเครื่องมือที่เทรดเดอร์หลายคนใช้ โดยเฉพาะใน Time Frame 1 ชั่วโมงและ 4 ชั่วโมง RSI ที่มีค่ามากกว่า 70 แปลว่ามีกำลังซื้อมากจนเกินไป Overbought RSI ที่มีค่าต่ำกว่า 30 แปลว่ามีการขายมากจนเกินไป Oversold ตัวอย่าง RSI Divergence ขาขึ้น โดยด้านบนจะเป็นแท่งเทียนในการเทรดเดอร์ ส่วนข้างล่างจะเป็น indicator ในการเทรด ตัวอย่าง RSI Divergence ขาลง โดยด้านบนจะเป็นแท่งเทียนในการเทรด ส่วนข้างล่างจะเป็น indicator ในการเทรด เครื่องมือในการตรวจจับ Divergence 2 MACD หรือ Moving Average Convergence Divergence MACD คือ Indicator ที่นิยมใช้ในตลาด Forex โดยเฉพาะในการค้นหาสัญญาณ Divergence ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมาก แสดงถึงการใช้ MACD เพื่อตรวจจับภาพ Divergence ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ข้อดีของ MACD คือมันทำให้สัญญาณที่ค่อนข้างช้า ทำให้มีโอกาสจะได้สัญญาณ Divergence หลอกนั้นน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ indicator อื่นๆ ส่วนใหญ่แล้วนักเทรดจะใช้ MACD ใน Time Frame 1 ชั่วโมง และ 4 ชั่วโมง เพื่อในความแม่นยำในการเทรด ตัวอย่างของ Moving Average Convergence Divergence โดยตัวอย่างด้านบนจะเป็นเทรดแท่งเทียง ส่วนข้างล่างจะเป็นเครื่องมือของ Moving Average Convergence Divergence เครื่องมือในการตรวจจับ Divergence 3 Stochastic Oscillator เป็นเครื่องมือยอดนิยมในตลาด Forex ที่มีเทรดเดอร์มากมาย ใช้ในการค้นหาสัญญาณ Divergence อย่างเข้มข้น ข้อดีของมันคือสามารถใช้สัญญาณได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เทรดเดอร์สามารถจับจังหวะ Divergence ได้บ่อยครั้ง อย่างไรก็ตาม ความไวนี้ทำให้เกิด Divergence หลอกได้บ่อยครั้งกว่า Indicator MACD Stochastic Oscillator มักถูกนิยมใช้ในกรอบเวลา 30 นาที และ 4 ชั่วโมง ตัวอย่างของ Stochastic Oscillator ด้านบนจะเป็นแท่งเทียนในการเทรด ส่วนด้านล่างจะเป็นเครื่องมือการตรวจจับ Stochastic Oscillator ประเภทของ Divergence 1. Classic Divergence Reversal คือสัญญาณที่แสดงถึงราคาที่มีโอกาสกลับตัว โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทต่อไปนี้ 1.1 Classic Bullish Divergence จากที่เราสังเกตเห็น low ของราคาและ indicator รูปแบบตัว W เพื่อเป็นการกลับตัวในทิศทางขาลง เป็นขาขึ้น โดยราคาทำ low ขึ้นมาใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิม ในทางกลับกันคือ indicator ทำ low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิม โอกาสที่จะให้ทำให้ราคาตัวกลับมาขาขึ้นได้ 1.1.1 Classic Bullish Divergence Class A Strong โดยด้านขวามือจะเป็น Indicator ส่วนซ้ายมือจะเป็น Price Classic Bullish Divergence Class ประเภท Strong Divergence รูปแบบนี้จะพบบ่อย มีความแข็งแรง และมีประสิทธิภาพสูงสุด ราคาทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิม ในทิศทางกลับกัน Indicator ทำ low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิม ที่บ่งบอกถึงราคาในทิศทางขาลงเริ่มอ่อนแรง และมีโอกาสราคาจะกลับตัวเป็นขาขึ้น ตัวอย่างของ Classic Bullish Divergence Class A Strong จากการเทรด 1. ราคาก่อนหน้าเป็นขาลง 2. เมื่อเราสังเกตที่ราคาจะเห็นได้ว่า ราคาทำ low ให้ต่ำกว่า low เดิม 3. Low ของ indicator แตะที่โซน Oversold 4. Indicator ทำ low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิม 5. ราคาเกิดการ Divergence จึงกลับตัวเป็นขาขึ้น 1.1.2 Classic Bullish Divergence Class B Medium โดยขวามือจะเป็น Indicator และขวามือจะเป็น Price Classic Bullish Divergence ประเภท Medium การที่ราคาสร้าง low ใหม่ที่ใกล้เคียงกับ low เดิม ซึ่งอาจจะถูกมองว่ารูปแบบเป็น Double Bottom และ Indicator ที่ทำให้ low สูงใหม่สูงกว่า low เดิม ในทางกลับกัน Indicator ทำให้ low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิม บ่งบอกถึงความอ่อนแรงของแนวโน้มขาลงที่อ่อนแรงลง และซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าราคาจะกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ ตัวอย่างในการเทรด Classic Bullish Divergence Class B Medium 1. ราคาก่อนหน้าเป็นขาลง 2. เมื่อสังเกตที่ราคาจะเห็นได้ว่า ราคาทำ low ใหม่ใกล้เคียงกับ low เดิม 3. Low ของ indicator แตะที่ Oversold 4. ที่ indicator ทำ low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิม 5. เมื่อราคาเกิด Divergence จึงกลับตัวเป็นขาขึ้น 1.1.3 Classic Bullish Divergence Class C Weak โดยด้านขวามือจะเป็น Indicator ส่วนซ้ายมือจะเป็น Price Classic Bullish Divergence ประเภท Weak ราคาทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิม ในทิศทางกลับกัน Indicator แสดงทำการ low ใหม่ที่ใกล้เคียงกับ low เดิม นั้นอาจจะถูกมองว่าเป็น Double Bottom ซึ่งเป็นสัญญาณแนวโน้มขาลงที่กำลังอ่อนแรงลง สถานการณ์นี้มีโอกาสที่ราคาจะกลับตัว และเริ่มเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้น ตัวอย่างในการเทรด Classic Bullish Divergence Class C Weak 1. ราคาก่อนหน้าเป็นขาลง 2. เมื่อสังเกตที่ราคาจะเห็นได้ว่า ราคาทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิม 3. Low ของ indicator แตะที่โซน Oversold 4. ที่ indicator ทำ low ใหม่ที่ใกล้เคียงกว่า low เดิม 5. เมื่อราคาเกิด Divergence จึงกลับตัวเป็นขาขึ้น ประเภทของ Divergence 1.2 Classic Bearish Divergence เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น คำอธิบายนี้หมายถึง การสังเกตสถานการณ์รูปแบบ ราคาและ indicator ในตลาดหุ้น หรือตลาดการเงินที่มีลักษณะคล้ายตัว M ในสถานการณ์นี้ เมื่อราคาทำจุดสูงสุด High ใหม่ที่สูงกว่า High เดิม แต่ indicator กลับแสดง High ใหม่ที่ต่ำกว่าจุด High เดิม นั้นบ่งบอกว่าแม้กระทั่งราคายังคงขึ้น แต่แรงขับเคลื่อนราคาเริ่มอ่อนแรงลง ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเป็นขาขึ้น เป็นขาลงได้ 1.2.1 Classic Bearish Divergence Class A Strong โดยด้านขวามือจะเป็น Indicator ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็น Price Classic Bearish Divergence ประเภท Strong เมื่อราคาทำ High ใหม่ที่สูงกว่า High เดิมก่อนหน้า แต่ Indicator กลับแสดง High ใหม่ที่ต่ำกว่า High เดิมก่อนหน้า นั่นบ่งบอกว่าแรงขับเคลื่อนของราคาในเทรดขาขึ้นกำลังลดลง และอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเทรดขาลง การปรากฏของ Divergence ในลักษณะนี้เป็นสิ่งที่พบได้บ่อยและมีความน่าเชื่อสูงในการทำนายทิศทางของราคา ตัวอย่าง Classic Bearish Divergence Class A Strong 1. ราคาก่อนหน้าเป็นขาขึ้น 2. ราคาทำ High ใหม่ที่สูงกว่า High เดิม 3. Low ของ Indicator แตะที่โซน Overbought 4. Indicator ทำ High ใหม่ที่ต่ำกว่า High เดิม 5. เมื่อราคาเกิด Divergence จึงกลับตัวเป็นขาลง 1.2.2 Classic Bearish Divergence Class B Medium โดยด้านขวามือจะเป็น Indicator ส่วนซ้ายมือจะเป็น Price Classic Bearish Divergence Class ประเภท Medium ราคาทำ High ใหม่ที่ใกล้เคียงกับ High เดิม มองว่าเป็น Double Top แต่ในทางกลับกัน Indicator แสดง High ใหม่ที่ต่ำกว่า High เดิม ซึ่งบ่งบอกถึงว่าแรงขับเคลื่อนทางขาขึ้นอ่อนแรงลง จึงแนวโน้มขาราคาอาจเปลี่ยนแปลงเป็นขาลงได้ ตัวอย่างในการเทรด Classic Bearish Divergence Class B Medium 1. ราคาก่อนหน้าเป็นขาขึ้น 2. ราคาทำ High ใหม่ที่ใกล้เคียงกับ High เดิม 3. Low ของ Indicator แตะที่โซน Overbought 4. Indicator ทำ High ใหม่ที่ต่ำกว่า High เดิม 5. เมื่อราคาเกิด Divergence จึงกลับตัวเป็นขาลง 1.2.3 Classic Bearish Divergence Class C Weak โดยด้านขวามือจะเป็น Indicator ส่วนซ้ายมือจะเป็น Price Classic Bearish Divergence Class ประเภท Weak ราคาทำ High ใหม่ที่สูงกว่า High เดิม ซึ่งมองเป็นว่าเป็น Double Top แต่ในทางกลับกัน Indicator แสดง High ใหม่ที่ใกล้เคียงกับ High เดิม ซึ่งบ่งบอกว่าแรงขับเคลื่อนขาขึ้นเริ่มอ่อนแรงลง จึงเป็นแนวโน้มราคาที่อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นขาลง ตัวอย่างในการเทรด Classic Bearish Divergence Class C Weak 1. ราคาก่อนหน้าเป็นขาขึ้น 2. เมื่อสังเกตที่ราคาจะเห็นได้ว่าราคาทำ High ใหม่ที่สูงกว่า High เดิม 3. Low ของ Indicator แตะที่โซน Overbought 4. ที่ Indicator ทำ High ใหม่ที่ใกล้เคียงกับ High เดิม 5. เมื่อราคาเกิดการ Divergence จึงกลับตัวเป็นขาลง ตารางสรุปของ Classic Divergence ประเภท Bullish ตารางสรุป Classic Divergence ประเภท Bearish ประเภทของ Divergence 2. Hidden Divergence Continuation คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าราคาจะเทรดต่อไป นั้นสามารถแบ่งออกได้ 2 ประเภทหลักดังต่อไปนี้ 2.1 Hidden Bullish Divergence การสังเกตรูปแบบตัว W ในราคาและ indicator เป็นสัญญาณที่บ่งบอกแนวโน้มขาขึ้นของการเทรด โดยที่ราคาจะทำ low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิม ในขณะที่ indicator กลับทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิม 2.2 Hidden Bearish Divergence จากการสังเกตเป็นรูปแบบของตัว M ในราคาที่ indicator เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงแนวโน้มในการเทรดขาลง ที่จะนำเดินต่อไป โดยที่สร้าง high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เดิม ในขณะที่ indicator กลับทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เดิม 2.1 Hidden Bullish Divergence โดยด้านขวามือจะเป็น indicator ส่วนซ้ายมือจะเป็น Price Hidden Bullish Divergence ราคาสร้างจุด low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิม ในทิศทางกลับกัน indicator ทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิม ซึ่งบ่งบอกถึงโอกาสที่ราคาสามารถเทรดได้ต่อไป ตัวอย่างของ Hidden Bullish Divergence 1. ราคาก่อนหน้าเป็นขาขึ้น 2. เมื่อสังเกตที่ราคาจะเห็นได้ว่า ราคาทำ low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิม 3. Low ของ indicator แตะที่โซน Oversold 4. Indicator ทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิม 5. เมื่อราคาเกิด Hidden Divergence ต่อไปจึงเป็นขาขึ้น 2.2 Hidden Bearish Divergence โดยด้านขวามือจะเป็น indicator ส่วนซ้ายมือจะเป็น Price Hidden Bearish Divergence ราคาสร้าง high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เดิม ในทางกลับกัน indicator กลับมาทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เดิม ซึ่งบ่งบอกว่าโอกาสที่ราคาสามารถตามเทรดต่อไปได้ ตัวอย่าง Hidden Bearish Divergence 1. ราคาก่อนหน้าเป็นขาลง 2. เมื่อสังเกตที่ราคาจะเห็นได้ว่าราคาทำ high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เดิม 3. Low ของ indicator แตะที่โซน Overbought 4. ที่ indicator ทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เดิม 5. ราคาเกิดการ Hidden Divergence ราคาจึงต่อไปในเทรดขาลง ตารางสรุป Hidden Divergence โดยด้านขวามือจะเป็น Bearish ซ้ายมือจะเป็น Bullish ตัวอย่างในการประยุกต์ใช้ 1. ราคาเป็นเทรดลง 2. เกิด Supply Zone RBD 3. ราคาพักตัวเป็น Rising Wedge 4. High ของ Indicator อยู่ในโซน Overbought และเกิดการ Classic Bearish Divergence 5. เมื่อราคาเกิดการ Breakout ควรรอจังหวะ Reset และกลับตัวที่ Supply Zone และทำการเข้าออเดอร์ ใช้ Divergence อย่างไรไม่ให้โดนลาก 1. การใช้ Indicator เพื่อหาความแตกต่าง Divergence ในการเทรดควรไม่ได้พึ่งเพียงเงื่อนไขเดียว เนื่องจากการดำเนินการเงื่อนไขเดียวอาจจะทำให้ความเสี่ยงสูง และมีโอกาสในการขาดทุนเพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงควรมีการกำหนดเงื่อนไขหลายอย่าง อย่างน้อย2เงื่อนไขต่อไป เพื่อใช้ในการตัดสินใจก่อนหน้า ในการเข้าออเดอร์ในการเทรด 2. ในสถานการณ์ที่กราฟแสดงถึงเทรดได้อย่างชัดเจน การใช้ Classic Divergence อาจไม่เหมาะเนื่องจากมีความเสี่ยงสูงที่ราคาอาจเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นควรหันไปใช้ Hidden Divergence เป็นเครื่องมือในการค้นหาจังหวะการเข้าออเดอร์ สอดคล้องกับทิศทางในเทรดเพื่อลดความเสี่ยง 3. เมื่อราคาเคลื่อนไหวถึงโซน Demand และ Supply และเกิดสัญญาณ Rejection ที่แสดงถึงการทิ้งไส้เทียน หากสัญญาณของ Divergence ปรากฏขึ้นร่วมด้วย ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้เสริมความมั่นใจและประสิทธิภาพในการตัดสินใจการเข้าออเดอร์ในตลาดได้ยิ่งขึ้น 4. เมื่อใช้ RSI เพื่อหา Divergence ในการเทรด ควรรอจนกว่าเส้นสัญญาณจะเข้าสู่โซน Overbought เกินซื้อ หรือ Oversold เกินขาย ก่อนที่จะพิจารณาตัดสินใจในการเทรด 5. รูปแบบคลาสสิกที่มีคุณภาพสูง ควรปรากฏในช่วงที่มีรูปแบบกราฟของราคาที่กำลังแสดงถึง Double Bottom Double Top Rising Wedge หรือ Falling Wedge เนื่องจากเหล่านี้จะเป็นช่วยแนวโน้มของราคามักจะมีการเปลี่ยนแปลง
ได้ความรู้ดีๆกันไปแล้ว ก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม หากินกับกราฟเทรดทอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวนักเทรดกันนะคะ